สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าของวันพุธนะครับ แล้วก็เป็นมื้อที่ฝนตกรินนะครับเนาะ มื้อนี้ตกรินเบิดมื้อนะครับ บรรยากาศดีเบิดมื้อนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้คาดการณ์ว่าก็จะได้หยุดงานแล้วครับ พี่น้องครับ จะบ่ได้ไปเฮ็ดงานละมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกรินนะครับ บ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้ แต่ผมเป็น นี่คือเมืองไต้หวันครับ ไต้หวันอีหลีนะครับ ป่าเขากะเขียวขจีนะครับ ท้องฟ้ากะแจ่มใสนะครับเนาะ มองไปไสกะโล่งโจ้งนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศดีครับ พี่น้องครับ ในช่วงมื้อเช้านะครับ นะครับ ผมในมื้อนี้นะครับ ผมก็จะมีหลายๆ เรื่องนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนที่คิดจะมาเมืองไต้หวันนะครับ ก่อนจะมาให้เตรียมหยังแน่นะครับ ให้เตรียมใจละครับ อันดับแรกนะครับเนาะ ให้เตรียมใจนะครับ เพราะว่ามาบ่รู้ว่าเฮาจะพ้อหยัง สิ่งหยังนะครับเนาะ พ้อแบบใดนะครับเนาะ พ้อเพื่อนร่วมงานจั่งใดนะครับ คนเฮามันบ่คือกันเด้พี่น้องนะครับเนาะ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำนะครับ บางคนก็คิดบ่คือหมู่ บางคนก็คิดคือหมู่ บางคนก็อยากเป็นหัวแถวนะครับ บางคนก็อยากเป็นหางแถวนะครับ ในสรุปแล้วก็ให้ไปตามน้ำเด้อพี่น้องครับ ไปตามน้ำนี่จะดีที่สุดนะครับเนาะ ไปตามน้ำนะครับเนาะ เขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะครับ เขาพาเดินไปเส้นทางใดก็เดินไปนะครับ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับ ตามหลักเกณฑ์นะครับเนาะ งานไต้หวันนะครับ มันดีทุกหม่องนะครับเนาะ มันดีทุกหม่อง บางหม่องก็เงินออกช้าแน่ แต่ก็ได้เงินนะครับ บางหม่องก็เงินออกตรงเป๊ะ ฮอดมื้อก็จ่ายนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับเถ้าแก่ที่เฮาพ้อ ขึ้นอยู่กับเถ้าแก่ที่เฮาอยู่นำเพิ่นนะครับเนาะ ผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ ถ้าผู้ใดจะมานะครับ ก็ขอให้คิดดีๆ ทบทวนดีๆ นะครับ สิ่งที่ดีๆ มันก็จะตามมานะครับเนาะ แล้วก็ใจของเฮาอะ มันต้องสู้นะครับ ถ้าได้มาแล้วนะครับเนาะ ผมก็ฝากไว้นะครับ นะครับ บางคนก็มา 55,000 บางคนก็มา 25,000 บางคนก็มา 20,000 นะครับ ส่วนหลายที่ผมได้ถามผู้หมู่ๆ ที่เพิ่นมานะครับ ก็มี 55,000 กับ 30,000 นะครับ มันแตกต่างกันหม่องใดนะครับ มันบ่ได้แตกต่างกันหม่องใดนะครับ ผมก็จะเว้าให้ฟัง มันบ่ได้แตกต่างกันหม่องใด มันแตกต่างกันหม่องว่า งานก็คือกันเบิดนะครับ มันแตกต่างกันหม่องว่า คนที่เอามาน่ะจะกินน้อยกินหลายแค่นั้นล่ะครับ พี่น้องครับ ผมก็ฝากไว้ให้คิดนะครับเนาะ กะส่ำนี้ละ บ่มีหยังหลาย ก็คือเว้าถึงประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเด้อพี่น้องครับ ผมอยู่เมืองไต้หวันนี่ก็อยู่มาอยู่ประมาณเกือบจะ 2 ปีแล้วนะครับ ปี 8 เดือน เอาง่ายๆ นะครับเนาะ ปี 8 เดือน ประมาณนี้ละ นะครับ ปี 8 เดือนนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดได้มาแล้วก็ขอให้สู้ๆ นะครับเนาะ นะครับ ตามนี้ละนะครับ จากหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับ ผมขอให้ทุกคนสู้เด้อพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดได้มาแล้วนะครับเนาะ ได้เงินได้ทองกันแล้วกะเมือบ้านเฮานะครับเนาะ ไปสู้ต่ออยู่บ้านเฮานะครับ ขอให้มีต้นทุน ขอให้มีกำไรจากเมืองไต้หวันกลับคืนสู่บ้านเฮาเด้อนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ มันก็จะมีฝนตกนะครับ กะผู้ใดได้เฮ็ดงานตากฝนกะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ใส่เสื้อกันฝนกันแน่เด้อครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า โอเคครับผม บ๊ายบาย